เอาครับ ย่อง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 แล้วซัดตูมเรียบร้อยจันทบุรี เอฟ ซี ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับจากณัฐวุฒินามเถื่อนครับผม โอ้โหสุดยอดฮะนี่เดี๋ยวผมซูมฮะซูม ซูมเข้าไปดูครับผมหน้าคนยิงเข้าไปนะครับไม่เป็นไงแท็กมือโอ้ยได้เราจัดให้ครับ พลาดมันไปหน่อยขอโทษทีครับโอ้โหเปิดโค้งๆสวยมากเฮ้ยประตูละพลาดฮะ เรียบร้อยฮะจันทบุรีตั้งบอลเปิดโอ้โหเรียบร้อยครับพาวครับซัดไปเต็มประตูโอ้โห ซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้งเลยฮะโอ้โหข่าวพาวแจ้งเกิดแล้วครับผม อ่าครึ่งครึ่ง ยู เอ ดูครับ โอเคครับจันทบุรี เอฟ ซี ชนะ กองเรือ ยุทธการสองประตูต่อศูนย์นะครับ